ตอนสั้นเรื่องความฝันที่เป็นจริง อี พี ที่สองจ้า หลังจากวันที่ปาล์มสอบเสร็จ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงปิดเทอมนั่นเอง อยู่ดีๆก็มีสายโทรเข้ามาในเครื่องเธอ ยายคะเดี๋ยวหนูไปรับโทรศัพท์ก่อนนะคะ จ้าหลาน ผอ.เหรอคะ ทำไมเหรอคะ เข้าห้องปกครองที่โรงเรียนใช่ไหมคะ ใส่ชุดอะไรเหรอคะ ใส่ชุดนักเรียนเหรอคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปค่ะ ค่ะ ค่ะ คือเสียงของผอ.ที่โรงเรียนเธอนั่นเอง ใครโทรมาเหรอ อ๋อ ผอ.ที่โรงเรียนนะคะ เขาให้ไปที่โรงเรียนนะ ไม่รู้ว่าไปทำไมอะค่ะ นั้นเดี๋ยวยายไปกับหนูนะคะ จ้า จ้า นั้นเดี๋ยวหนูไปแต่งตัวก่อนนะคะ จ้าหลาน ใกล้ถึงโรงเรียนแล้วยังล่ะ ใกล้ถึงแล้วค่ะ แค่นี้เข้าเลี้ยวเข้าโรงเรียนไปก็ถึงแล้วค่ะ เอามีอะไรหรือเปล่าคะ อาจารย์กับผอ.คือเราคิดว่าเธอได้เกรดสี่ใช่ไหม ใช่ค่ะ แล้วเปอร์เซ็นต์ของภาษาอังกฤษของเธออะ มันถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วอาจารย์กับผอ.เนี่ยอยากส่งเธอไปเรียนที่กรุงนิวยอร์กประเทศอังกฤษ จริงเหรอคะ จริงเหรอคะครู ใช่ค่ะ เอ่อ แต่ว่าเรื่องเงินไม่ต้องเป็นห่วง เพราะว่าทางโรงเรียนจะเป็นคนจ่ายค่าเทอมแล้วก็ค่าอุปกรณ์การเรียนให้เธอเอง เอ่อ แล้วคุณยายล่ะคะ เธอก็ให้คุณยายเธอไปได้เลยสิ จริงเหรอคะ จริงสิ โห คุณยาย คุณยายจะได้ไปอยู่กับหนูนะคะ ไปเถอะ ยายดูแลตัวเองได้ ไม่ค่ะ หนูจะพายายหนูไปด้วย จ้า เอาตามที่หลานว่าเถอะ ค่ะ ขอบคุณนะคะคุณยาย ตกลงเธอจะไปไหมล่ะ ไปค่ะ ไป ขอบคุณอาจารย์กับผอ.มากๆเลยนะคะ ที่ให้โอกาสหนู อ่า แล้วไปวันไหนเหรอคะ อ๋อ ไปอาทิตย์หน้าน่ะ อ๋อ โอเคค่ะ เธอต้องรีบไปเตรียมตัวแล้วนะ ค่ะ ค่ะ ยายคนนี้นี่เก่งจริงๆเลยนะ ขอบคุณนะคะคุณยายที่เลี้ยงดูหนูมา จ้าหลาน หนึ่งอาทิตย์ผ่านไป ทางโรงเรียนให้ผมมารับคุณกับคุณยายไปที่สนามบินครับ จริงเหรอคะ ใช่ครับ ขึ้นรถได้เลยครับ ค่ะ คุณยายขึ้นรถกันค่ะ จ้า ณ นิวยอร์ก ประเทศอังกฤษ ถึงแล้วเหรอหลาน ใช่ค่ะ เดี๋ยวไปถามพี่แคชเชียร์ตรงนู้นกันค่ะ จ้า
Are you from Thailand?
Yes, I am from Thailand.
Oh, okay. You're in room five hundred fifty.
อ๋อโอเคค่ะ คุณยายเดี๋ยวเราไปดูห้องกันเลยนะคะ เอาแล้วพนักงานคนนั้นก็พูดว่าอะไรเหรอลูก อ๋อเขาพูดว่าห้องของเราอ่ะอยู่ห้องที่ห้าร้อยห้าสิบค่ะ อ๋อ นี่ค่ะถึงห้องแล้ว ไวเหมือนกันนะเนี่ย โห นี่ห้อง หรือว่าบ้านเนี่ย ใหญ่มากๆเลย เกิดมายายเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย แล้วข้างล่างอะไรขาวๆวะลูก อ๋อ มันคือหิมะอะค่ะ ช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าหนาวอะค่ะ อ๋อเหรอจ๊ะลูก เออยายเห็นเหมือนอะไรเตาผิงใช่ไหม ใช่ค่ะ เดี๋ยวหนูเปิดเตาผิงให้นะคะ เพราะว่าที่นี่มันหนาวมากๆเลยค่ะ จ้าจ้า สวยเหมือนกันนะเนี่ย หลานว่าไหม ใช่ค่ะ วิวสวยมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ หนูเปิดเตาผิงให้แล้วค่ะ อุ่นไหมคะ อุ่นจ้ะหลาน นั้นเดี๋ยวคุณยายมานั่งตรงนี้ก่อนนะคะ เอาแล้วปาล์มจะไปไหนล่ะ หนูจะลงไปข้างล่างอะค่ะ เพราะว่าหนูจะไปหาพวกวัตถุดิบมาทำอาหารนะคะ อ๋อจ้าจ้าไปเถอะไปเถอะ ค่ะ โอ้ ข้างนอกนี้หิมะตกเยอะมากๆเลยนะเนี่ย ฮึ มีสะพานข้ามถนนด้วย เหมือนที่ประเทศไทยเลยอะ เราต้องใช้ร่มซะละ ไหนร้านค้าละเนี่ย อ๋อ นี่ไงถึงแล้ว โอเคลองเข้าไปดูข้างในดีกว่า นี่นี่หนู หนูเป็นคนไทยใช่ไหม ค่ะ พี่พนักงานก็เป็นคนไทยใช่ไหมคะ ใช่จ้ะ พี่มาทำงานที่นี่ น้องจะเอาอะไรเหรอ เอาหมูหนึ่งกิโลค่ะ ได้หมูมาหนึ่งกิโลละ ไม่อยากจะเชื่อว่าพี่พนักงานจะเป็นคนไทยด้วย เฮ้ย ดีแล้วจะได้พูดกันง่ายๆ รีบกลับห้องไปดูคุณยายดีกว่า เอาแล้วนี่ หิมะไม่ตกแล้วเหรอเนี่ย เหมือนที่บ้านเราเลย เดี๋ยวฝนมาเดี๋ยวฝนไป ที่นี่ก็หิเดี๋ยวหิมะมาเดี๋ยวหิมะไป เฮ้ย เก็บร่มก่อนดีกว่า กลับมาแล้วค่ะ อ้าว กลับมาแล้วเหรอจ๊ะหลาน ใช่ค่ะ ได้อะไรมาล่ะ อ๋อ ได้หมูมาหนึ่งกิโลค่ะ แล้วเอามาทำอะไรล่ะ เอามาทำหมูผัดน้ำปลาแล้วกันค่ะ อ๋อจ้ะจ้ะ งั้นเดี๋ยวหนูขอไปอาบน้ำแล้วค่อยมาทำอาหารนะคะ คุณยาย จ้าจ้า ก่อนจะไปอาบน้ำเนี่ย ก็พายายไปนั่งที่โต๊ะอาหารหน่อยสิ ได้ค่ะคุณยาย นี่นะคะถึงแล้ว จ้าจ้า นั้นหนูไปอาบน้ำนะคะ จ้า มาแล้วค่ะยาย อ๋อจ้าจ้า เดี๋ยวหนูทำอาหารแป๊บหนึ่งนะคะ จ้า อ้าวอิ่มแล้วเหรอคะยาย ใช่จ้ะ ยายกินหมดตั้งนานแล้ว อ๋อเหรอคะ หนูนี่กินช้ามากๆเลยนะเนี่ย โห ที่ต่างประเทศนี่มืดเร็วจริงๆเลยนะเนี่ย เผลอแป๊บเดียวเอง คุณยายคะ หนูว่ามันหนาวๆนะคะ ใช่จ้ะหลาน ยายก็ว่าแบบนั้นแหละ งั้นหนูขอห่มผ้านะคะ จ้า เฮ้ย ห่มผ้าค่อยๆสบายหน่อย ตอนนี้ปาล์มยังไม่ต้องไปเรียนมหาลัย เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าหนาว จะเรียนอีกทีหนึ่งตอนช่วงหน้าร้อน หรือช่วงซัมเมอร์นั่นเอง ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องความฝันที่เป็นจริง อี พี ที่สองนะคะ ถ้ายังไงก็อย่าลืมติดตาม อี พี ที่สามนะคะ บ๊ายบาย